ไม่ได้เข้าไปหลายปีแล้วโรงเรียนนะ
เอาครับสงครามยังไม่สงบครับนี่ลำนี้ผมเก็บไว้หลายปีมากเลยครับนี่ของค่าย HY นะครับเป็น F-16 mini นะครับ
ผมพูดเลย
สายความเร็วโดยตรงเลยครับ ค่อยๆนี่แหละลุงหวานค่อยเก็บไว้จนขี้ฝุ่นเขอะขึ้นกันเลย
ให้ว่าเพื่อนให้
เดี๋ยวให้จานหวาเอามาลองมาบิน
เดี๋ยวให้ท่านอันนี้ก็จะปล่อยกันดีกว่า
เฮ้ย
แล้วผมจะปล่อยยังไงเนี่ย
บ่ไม่หยาง
มันลื่นนะปล่อยยังไงวะเนี่ย
มันต้องควงขึ้นมันต้องควงขึ้นจับหัวแล้วควงขึ้นไปตรงๆเลย
ผมก็ไม่เคยลอง
วิธีการปล่อยอย่างนั้นเลย
จังไหนวะพวงจ้ะ
จับหัวเลยจับหัวแล้วก็พุ่งเร่งสุดๆแล้วก็พุ่งขึ้นตรงไปตรงๆอ่ะ
โอ้ยเสียดายของแบตผม เดี๋ยว
เดี๋ยวผมปล่อยให้ก็ได้มาเดี๋ยวผมปล่อยให้
ต้องให้ปล่อย
นั่งดูดิ เอาอีมา ไปยืนดู โอ้โอ้โอ้ โอ้ ไวที่ไพ่โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยว่าไวเกินเฮ้ย จันว่าเอาอยู่เหรอจันว่า
ครับ First Flight
คนละตัวนะ
First Flight First Flight
คนละตัวนี่เลย
F-16 mini ครับเก็บไม่นานครับลำนี้
โอ้จันว่า
เป็นเครื่องบิน
จันพา
ที่
จันว่ารอดช่องกระเดาให้ดูหน่อยสิ
ยอดนิยมเหมือนกันนะครับ F-16 เป็นสายความเร็ว
มีสิลูกน้องเริ่มแม่ก็เริ่มแม่ลูกน้องก็มาลูกพี่ลูกน้องก็มาลูกพี่ลูกพี่แล้วก็มาลูกน้อง
ผมจะขึ้นฝั่งไหนกันแน่เนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพอแล้วอันเดียวครับ
ขอทีมก่อน
ไปไล่หน้าอีกน้อย
เฮ้ยเร็วเร็วครับเร็วอยู่ครับ
ประมาณม้วนม้วนตกกันแหละ เต็มมันนะ ลายนั่นแหละอัดไปเถอะ ต้นม่วงเอาไว้ ต้นกระเดาปล่อยมัน
อันนี้ยังไม่ได้อัดเลยนะครับเนี่ยใช่ป่ะอาจารย์วะ
อย่าง
โอ้โหดูดิความเร็วอะ
ควงเร็วเกินครับ เอาลงมาแก้ไขไหม
ก็เล่นอาชีพอะไรเลย
เข้ามาหาเขาเยอะ
เนี่ยดูสติ๊กมันไหวไปนะ
ลงมาแก้ไขดีกว่าอาจารย์วะ
แล้วผมจะลงยังไง
เนียนๆมานิ่มๆมา
ค่อยๆโลพาสดูสัก
ฮอบเนียนๆนิ่มๆมา
รอบก็ได้ ท่านโลพาสก็ได้ถ้าเกิดมั่นใจก็ลงเลย
เนี่ยเดี๋ยวลองน้ำหนักก่อน
มันร่อนนะมันร่อนนะไปอีก
โอ้
มันร่อนมันร่อน
ตั้งหลับมาไหม
นู่นเลยไปตั้งนู่นเลยตัวไอ้ยอดต้นตาลนู่นนะอาจารย์วะอาจารย์วะท่านไปต้นตาลเลยบุญอ่ะ แล้วก็ค่อยไล่ระดับลงมา
เอาละเสร็จจานมาแล้วทีนี้
ฟื้นคืนชีพครับหลังจากหลับไหลมาหลายปี
เอาน้ำทาหนีบเลย ดับเครื่องเลยทุกที่
ปอยอนเลยปอยอน โอ้โหร่อนครับอาการมันร่อนอาการมันร่อนอาจารย์วะบอกยังไม่กล้ายังไม่กล้าเดี๋ยวแก้ไขกันครับเดี๋ยวลองดูขึ้นไปใหม่อีกรอบนึง เอาครับรอบสองครับรอบสอง
ขึ้นสั้นล่ะ เฮ้ย
อาจารย์วาขึ้นเครื่องบิน ยังไงอย่างนี้